แตงกวาพี่น้อง หัวใหญ่แห้ง ตัดเลยได้อจ้ะ ใหญ่มากหนึ่ง ตัดไปสักสองลูกพอ เห็นบ่แตงกวาใหญ่ขนาดต้องตัดทันที ที่โชว์ให้ดูนะปาดใหญ่เหรอน้องจะเบิ่งหน่วยใหญ่แห้ง นี่แขนข่อยเห็นบ่ใหญ่ส่ำแขนนี่กินจะได้จะกินท่านสัว มารับดูซิว่านางงามได้กี่ลูก หน่วยใหญ่แห้งได้ทั้งบักถั่วได้ทั้งบักปลาจะกินจะได้หมดนะ How we can eat it all เนี่ยเราจะกินยังไงหมดเนี่ย นี่ขนาดบักอันนั้นบ่ทันสุกได้นี่ นี่ขนาดบักบักเขือบ่ทันสุกสุดยอดแห้งนะครับท่านผู้ชม The basket see มัน how many you have นะ what you have อะไรบ้าง นี่นะคะอู้นางหนักมาก how many kilo อ่ะสวัสดีจ้าพี่น้องต้อนรับสู่อิสานวีซ่าจากวันนี้เรามาที่สวนพี่น้องมาอัปเดตที่สวนเด้อวันนี้เราจะพามานางงามนางงามนางงามกำลังเก็บถั่วนะทุกคนวันนี้จะพามาเก็บถั่วเก็บแตงแล้วก็เก็บผักอะไรเดี๋ยวอุบไว้ก่อน ดูตอนท้ายคลิปด้วยพี่น้องเด้อสวยมากเลยเฮ้ยนางบอกว่าเยอะมากไปดูไปดูไปดูพี่น้องพี่น้องวันนี้พามาอัปเดตสวนเด้อสวนของเรานะวันนี้จะพามาดูบักแตงดีกว่าเพราะเมื่อกี้เพิ่งปลูกสลัดลงไป อันนี้สลัดมือจะดำๆหน่อยนะเพิ่งจกขี้ดินไปนะปลูกสลัดแก้วนะแล้วก็แครอทเริ่มจะเป็นหัวแล้วนะเห็นปะแครอทเริ่มจะใหญ่ข้าวโพดก็เริ่มเป็นสีแล้วแต่ว่าวันนี้จะพามาดูแตงกวาพี่น้องหัวใหญ่แห้งตัดเลยได้อจ้ะใหญ่มากหนึ่งตัดไปสักสองลูกพอเห็นบ่แตงกวาใหญ่ขนาดต้องตัดทันทีที่โชว์ให้ดูนะปาดใหญ่เหรอน้องจะเบิ่งหน่วยใหญ่แห้งนี่แขนข่อยเห็นบ่ใหญ่ส่ำแขนนี่กินจะได้จะกินท่านสัวมาซอยกินเด้อนี่ ขาดแม่สองหน่วยกับพ่อเลยพี่น้องปัดมันเหลืองเลยกรีดอันนี้ผักบรอกโคลีนะอันนี้มันแก้วอุ้ยเกือบเหยียบแต่สองลูกก็คงพอแล้วมั้งเห็นบอกพี่น้องนะยังเหลืออีกลูกนึงลูกเบลอเลยเห็นบ่ป้าสิกินท่านติถ้าสิสุกใหญ่เร็วป้าในสัวอันนี้ที่เราเพิ่งตัดไปเมื่อวันก่อนมันเริ่มโตอีกแล้วนะโตเท่าเท่าอันเก่าเลยอะอันนี้พันธุ์ลูกน้อยเด้อแตงกวาพันธุ์ลูกน้อยอันนี้พันธุ์ลูกใหญ่พันธุ์เท่าแขนเลยพี่น้องปกติหมูเพิ่นสิใส่ข่างเนาะข่อยบ่ได้ใส่ข่างกินจะได้สิกินพันธุ์นี่เหลือพวกหลายเลยมีพันธุ์ลูกน้อยมีอยู่ด้วยเห็นไหมบังนี่จ้ะหน่วยใหญ่เอ้าได้สองลูกนี่ก็ภูมิใจแล้วล่ะอึ๊บนางงาม come this way ค่ะมาดูซิ put the basket down สิคะ over there นั่นแหละเออเออนั่นแหละเออเอา open ซิมันมีอะไรให้เก็บบ้างตรงนี้
Oh, I see something big.
เอาตัดเลย
Look.
พี่น้องวู้หน่วยใหญ่แห้ง
<laughs> Wow.
คัดเลยคัดเลยเอาเร็วๆอย่าอย่าหวือหวาคอยไปตัดมาแล้วเด้พี่น้องเบิ่นน่ะอุ้ยลูกใหญ่แห้งเอาวางลงวางลงเร็วๆมันอันฟ้าวๆเธอตัดให้หมดเลย
Oh. Oh.
มันเหลือเต็มเลยพี่น้องป๊าดเหมือนนอนองยองเองแยงตัดออกมาให้หมดเลยนี่ค่ะอู้ตัวเบลอเลยอะอ่ะตัดเลยค่ะท่านผู้ชมขา Take it all. Take it all so it can give give new fruit for the new leaf. อ่ะ put it นี่พี่น้องยังมีอีกลูกสาวหล่ะ
This has to grow, this has to grow.
เออ คัดเลยนี่คัด
Oh.
this one also cut เนี่ยเนี่ยคัดออกมาคัดเลยนั่นแหละอืมเนี่ยคัด also เห็นบ่อีก get get yellow แล้วอ่ะ
Just two. Got this?
คัดเลยนี่เห็นไหมนี่อีกสองเนี่ย
There is a big one, eh? Look.
โอ้ยตัวใหญ่แห้งพี่น้องตัดเลยค่ะโชว์สิโชว์สิโอ้ยลูกใหญ่แห้งใส่กระถางนางเอานี่อีกหน่วยหนึ่งพุ่นนะตัดให้หมดเลยนะฮะท่านผู้ชมขา
Oh. Oh.
ตัดเลยอ่ะตัดพี่นะบักแต้งหน่อยนี่ small small one that you take also เนี่ย take it all เลยพุ่นนะเต็มอยู่โอ้ยจะได้สูงจะได้ตัดเลยเนี่ยคัดไปเลย
This one?
Yes, cut.
คัดให้หมด อ่ะ That one also cut เลยนั่นน่ะ มันมันออกสีเหลืองๆนั่นแหละ The long one น่ะ
This one.
Both of them เลย the the baby also มันแนมบ่เห็นเด้อพี่น้องเด้ออ่ะตัดให้หมด and the baby ก็ตัดนะเห็นบ่ล่ะตัดออกมาเนี่ย the baby อ่ะนี่
It's too small.
The short that one is a correct นะ
Yeah.
cut เลย cut it all เก็บไว้เก็บไว้เพื่ออะไรเพราะว่าถ้าตัดออกเขาจะได้ออกดอกใหม่นะฮะท่านผู้ชมนี่สวยๆแล้วโอเคเลิศนี่นี่นี่ข้างล่างนี่เห็นบ่นี่นอดองยองเองยังอยู่นี่วิมนี่เอาตัดเลย which one you want นี่นี่นี่อีนางงามมันแนมบ่เห็นแหม่นี่หน่วยใหญ่ๆนี่นี่เอาตัดนี่นี่อีกอันนี้วันหนึ่งอันหนึ่งคุณนะเลิศนี่ตัดเลยค่ะไม่ต้องเก็บไว้นะคะพี่อุ้ยอย่างนี้นอนอุกหนวกป้าว่าตำรวจบอกฟักอโรดพี่น้องนี่ฉันเบิ่งนี่ฉันเบิ่งในเด้อพี่น้องโอ้ยป้าว่าตำรวจบอกฟักมีอีกบ่ขยับมาอีกนะคะขยับมาอีก
This one?
No this one leave it มีอีกพี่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 โอ้ยกระสิหนัก get up get up มันไม่ได้แล้วนี่เต็มเลยเนี่ย one two two three four เอาเอานั่นมาใส่พุ่นน่ะพุ่นก็มีพุ่นน่ะตัดให้หมดพุ่นน่ะ over there พุ่นน่ะเวม two of them พุ่นน่ะพี่น้องตัดให้หมดเลยค่ะจะได้เก็บไว้นะคะ <laughs> เนาะอาศัยหมอเธอเถอะโอ้ยหนักสัวมันมาทางใดบาดใช่นี่อ้าจิโตหมดหรือยังลุกกุดกุดนะมองดีๆนะลุกกุดกุดว่าสันเอาโทรมาจะมาหลายปันอ่ะนี่นะฮะท่านผู้ชมเลิศมากสุดยอดแห้งแต่งก็สิมาหลายเลิศเลิศแต่สูเลิศคัก <laughs> มารับดูซิว่านางงามได้กี่ลูก หน่วยใหญ่แห้ง ได้ทั้งบักถั่วได้ทั้งบัก ปลาที่กินจะได้หมดนะ How we can eat it all เนี่ยแล้วจะกินยังไงหมดเนี่ย นี่ขนาดบักอันนั้นบักท่านสุกได้นี่ นี่ขนาดบักบักเขือบักท่านสุก สุดยอดแห้ง นะครับท่านผู้ชม หนึ่ง ออกแล้วคัดจุกๆลงไปอย่างนี้เลยคัดเลย ลูกใหญ่แห้งพี่น้อง เออคัดออกอุ้ย ดึงขึ้นมา หูดังโผะผะโผะผะ อ้าว เอ้ย ลูกใหญ่มากท่านผู้ชม โอเคนะคะท่านผู้ชมนี่ก็คือนางงามในดงดอกไม้นะคะ Turn around turn turn the basket see มัน how many you have นะ what you have อะไรบ้าง นี่นะคะอุ้ยนางหนักมาก how many กิโลอ่ะ
Heavy. ten, fifteen.
สิบห้ากิโลนะคะนี่ก็คือผักที่เราได้นะคะ
No.
you can can you make from the up like this two hand เออเขาจะได้เห็นเนาะเพื่อนๆจะได้เห็นผักของเรานะคะท่านผู้ชม นี่นะคะท่านผู้ชมขอบคุณที่ทุกคนที่กดไลค์กดติดตามนะคะวันนี้ดอกไม้สวยมากนะคะ แล้วก็พามาเก็บ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
Bye.
โอเคเดินเลยค่ะไปค่ะ